สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องบ้านทุ่งสตูดิโอค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรคนเลี้ยงวัวทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ พี่น้อง <coughs> ตอนนี้แม่หนาดำของเขานะคะกำลังสิออกลูกค่ะ กำลังสิออกลูกเนาะค่ะ เบ่งอยู่เนี่ยค่ะ พี่น้อง ตอนนี้ขาออกมาแล้วค่ะ ขาออกมาแล้ว อันนี้กะปูเฟียงไว้ถ่าเนาะค่ะ งัวสิออกลูกปูเฟียงไว้ถ่า เวลายามงัวหน่อยมันออกลูกเนาะค่ะ ป้องกันอาการสะดือบวมของงัวน้ำค่ะพี่น้อง นี่ เบง เบงอยู่เนาะค่ะ ตอนนี้
จะไปนี่มันดูหลายมันดิ่นนี่ดอกนะเออขานออกได้มันนอนจะไปกวนมันรู้ นั่นน่ะขานออกได้เห็นมั้ย ขานออกได้มันนอน
ปึ้ง
ไอ้เบิ่งมังแมงเนี่ยน่ะ ตามันให้อ่ะ
ตอนนี้ซอยเอาออกเนาะค่ะ ออกแล้วค่ะ อันนี้ดึงออกเนาะค่ะ ผลงานของ เค เอฟ สามหนึ่งค่ะ พี่น้องแม่หน้าดำของเขา งัวโค้งที่เคยซื้อเขามาเลี้ยงเนาะค่ะ ผู้เลี้ยงเพิ่นซอยดึงออก หลังจากที่ดึงออกมาแล้วนะคะ จะเซตค่ะ เซตน้ำคำเซตหยังไห้ค่ะ พี่น้อง แล้วก็สิจกปากให้แมงวัวตัวนี้ก็เชื่องดีเนาะค่ะบ่หายนี่ค่ะ พี่น้อง เชื่องดีดีตัวนี้ก็ มาเลี้ยงสองปีก็ได้ลูกให้เฮาปีละโตเลยค่ะ พี่น้องเบิ่ง ผลงาน เค เอฟ สามหนึ่ง ตัวใหญ่บ่แม่
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่อยู่เนาะค่ะ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เติบอยู่
เอาเดี๋ยวลูกเดี๋ยว
อ่า เนี่ยค่ะ หัวกะเชื่องดีค่ะ พี่น้องนี่บ่หายเลย นี่บ่หายบ่มีอาการฟืดหรือว่าอีหยังเลยเนาะค่ะ สำหรับ แมงวัวตัวนี้นี่ค่ะ ตัวใด <laughs> บ่ทันได้เบิ่งบ่ทันได้เห็นกันวะนะค่ะบ่ทันได้เห็นกัน
ไปเรื่องสันวะ
เอาเบิ่งแน่บอกท่านผู้ชมแน่ตัวผู้ตัวแม่
โอ้ตัวผู้
อีกแล้ว <laughs> แต่ตัวผู้อีกแล้วค่ะ เออ ตัวผู้อะนะค่ะ จริงๆเขาลุ่นตัวแม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันเกินมันมันเกินเก้าเดือนมาแค่ประมาณแปดมือเขาก็คิดว่ามันอาจสิเป็นตัวแม่ ตัวผู้ปะนะค่ะ พี่น้องได้ลูกผู้อีกแล้ว นี่ค่ะ ตัวใหญ่ดี ออกมาแล้วก็ต้องง้อขาลูกงัวนะคะ ง้อขาไว้ถ้าเขาบ่ง้อขางัวมันสิขาแข็งพี่น้อง มันสิง้อบ่ได้อีกจักหน่อยนี่ค่ะ ได้ลูกผู้อีกแล้วยายควรนะ งัวหน่อยหนาโหนกดีดีค่ะ เบิ่งพี่น้องงัวมันเชื่องดี นี่ งัวหน่อยหนาโหนกดีดีอืม ตัวใหญ่ดีนี่ค่ะ นี่ก็เช็ดให้ นี่ อืม
แต่เบิ่งกันเอาลูกมาพี่อีก
จกปากดีๆนี่ค่ะจกปากให้เพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะเบิ่งอืมสีแดงดีค่ะ
อืม
สีแดงเข้มดีอยู่ เสร็จเนี่ยค่ะ
อืมเสร็จแล้ว
แมงวัวมันหูหูเนี่ยพี่น้องมันบ่หายเลยเนี่ยเบิ่งมือใหม่ตั้งเสียละค่ะหาหาแบบนี้แหละค่ะมาเลี้ยงแมงวัวหาเชื่องเชื่องมาเลี้ยงมันง่ายยามมันออกลูกยามมันฉีดยาก็ง่ายเนี่ยพี่น้องเบิ่งสีแดงดีผลงานเคฟสามหนึ่ง หัวโค้ง หัวโค้งเนาะค่ะ
มดแดงดีแต่ดำปีละ
วัวโค้ง ที่ซื้อเขามาเลี้ยง
เอามาออกง่ายแต่ละควัน
แมงวัว
อืม
เป็นไทยพื้นเมืองธรรมดาค่ะแล้วก็ซื้อเขามาเลี้ยงเนาะค่ะ เลี้ยงได้สองปีก็ได้ลูกสองโตค่ะตัวนี้
ไหนงัวหน่อยบ่ ฮะ
ตัวใหญ่ดีค่ะ ผลงานเคฟสามหนึ่งค่าผสมหนึ่งพันบาท
ชื่อบักหยัง
อืมผสมเทียเดียวติดเลยนี่ค่ะ
ชื่อบักทองคำ
นะตัวใหญ่ดีค่ะ
ได้ตัวปูมาญาติเลย
ตัวใหญ่ดีมาก
ได้แม่ก็บ่ได้แม่ให้
ไอ้ตัวไหนก็ดีเหมือน
เออ
อ่าลูก
ดีอยู่
เนี่ยค่ะ
ออกแค่ถึง
อ่าลูกผู
ออกเดี๋ยวนี้ละ
เนี่ยค่ะพี่น้องออกบ้านได้ถึงหานาทีเลยค่ะสิลูกเหรอ
เจ้าได้ตัวปู มาหมันแต่ว่า
เนี่ยเบิดสามตัวอยู่นั่นเนี่ย
ตัวพี่พาไปน่ะ พี่
ตัวปีใกล้สิออกแล้ว
ไม่ขายซาแต่น่ะตัวพี่น่ะ
ใหญ่อะหลานเป็นหัวข่อยนี่ก็ตัวใหญ่ๆ
แต่ว่าหัวนมแม่งัวมันจะใหญ่นิดนึงอาจจะได้เอาเข่า อาจจะได้เอาเข่าเต้าซอยเนาะค่ะตอนแรกให้กินได้ก้อนนี่ค่ะ
เอาลูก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 เออเอาลูกลูกลูก ลูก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  มาพี่